วัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้า ทุ่มหนึ่งเป๊ะเลยเพื่อนๆจ๋ามาทานข้าวเอ่อมาทานขนมจีนซาวน้ำกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่ทานซาวน้ำนะ ใส่ก่อนใส่พริกป่นแม่ทานคนเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋านี่พริกพริกผงค่ะ พริกป่นนั่นเองเพื่อนๆจ๋า น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำจ้า มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วเพื่อนๆนี่น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า น้ำตาลจ้ะ น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะเพื่อนๆ กินกันแบบ ง่ายๆเพื่อนๆเรียบง่ายไม่ได้มีพิธีตีตรองอะไรมากมายนี่ นี่น้ำเปล่าเทใส่ไปเพื่อนๆ แล้วก็คลุกเลยจ้าผักไม่มีแม่ก็เราแตงกวามาหั่นเป็นเส้นๆนี่เพื่อนๆแซ่บ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเพื่อนๆจ๋าพริกผงพริกป่นนะคะน้ำตาลน้ำปลาร้าเพื่อนๆ โหแซ่บมีแค่ไหนกินแค่นั้นเพื่อนๆอย่าไปอะไรมาก แซ่บหลาย อือหือ อร่อย อันนี้มีสามอย่างนี้อยู่ได้แล้วพริกป่นน้ำปลาร้า อยู่ได้เลยเพื่อนๆจ๋า มาทานกันเด้อเพื่อนๆมีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยนะจ๊ะนี่ หลายอย่างเด้อ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเพื่อนๆน้ำลายแตก ผักไม่มีแล้วก็อะแดปเอาแตงกวามาสับสับสับหั่นกันเนาะ อืม อร่อยอ่ะ กินกับแตงกวา ขนมจีนซาวน้ำจ้ะหมูมีหมูปิ้งด้วยเพื่อนๆหมูปิ้งกับข้าวเหนียว กลัวไม่อิ่ม ข้าวเหนียวนิ่มๆ อืม อร่อย เดี๋ยวแม่ขอเก็บกับน้ำมดขึ้น แซ่บมากเพื่อนๆจ๋าแซ่บอีหลี กินง่ายๆทำง่ายๆสไตล์รสชาติบ้านเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ คุณพ่อเขาไม่กินนะคะซาวน้ำเขาถ้าเป็นน้ำยาป่าอะไรพวกนี้เขากินซาวน้ำทั้งบ้านมีแม่ทานอยู่คนเดียวจ้ะ แม่ชอบ ขนมจีนซาวน้ำเดี๋ยวแม่ขยับมาใกล้ๆเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเนาะ ขอโทษนะคะตะขุกตะขักไปหน่อยเพื่อนๆจ๋า ซาวน้ำขนมจีนกินกับตัวนี้หมูปิ้งข้าวเหนียวแตงกวาเนี่ยเพื่อนๆซาวน้ำขนมจีนจ้ามื้อค่ำๆอยากกินเพื่อนๆจ๋านี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยน้ำปลาร้าน้ำตาลพริกผงชูรสไม่ได้ใส่นะวันนี้ ผักไม่มีใช้แตงกวาเลยหั่นสับๆๆๆเอาเป็นแว่นๆเนี่ยค่ะแม่ใส่แตงกวาหั่นเป็นแบบนี้เพื่อนๆเหมือนน้ำจิ้มทอดมัน อืมอร่อย มีข้าวเหนียวเยอะเพื่อนเดี๋ยวจ้ำข้าวเหนียวจิ้ม อืม แซ่บ อืม อร่อย อืม แซ่บ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าทานกับหมูข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้ะ กลัวไม่อิ่ม ที่บ้านมีน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเพื่อนๆแม่ซื้อไว้หลายขวด บางทีแม่ก็ใช้ของไม้บ้างของน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำบ้าง สลับไปสลับมาเพื่อนๆจ๋า แซ่บมาก กลืนเร็วไปนิดนึง อร่อยอ่ะ วันนี้ซาวน้ำปลาร้าอร่อย เพื่อนๆเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำก่อนนะสำลัก กลืนเร็วไปนิดนึง กลืนน้ำเร็วไปนิดนึง คือนับปลาร้าเร็วไปนิดนึง สำลักคอ หิวด้วย วันนี้แม่กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้า กับข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้ะ ผักก็จะเป็นแตงกวา วันนี้ใช้พริกผงนะ อืม เส้นเหนียวเหนียว วันนี้น้ำแซ่บอร่อย อืม อืม แซ่บ เข้าใจทำไมคนถึงกินบ่อย อร่อย หมูปิ้ง หมูปิ้งโบราณไม้ละห้าอ่าไม้ละเจ็ดบาท รสชาติก็เค็มๆหวานๆ อืม ซาวน้ำปลาร้า กับข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมูปิ้งโบราณค่ะ อร่อยมาก ของลูกทานข้าวมันไก่ทอด อร่อยอร่อย อันดาหิวหรือยังลูก จุ่ม อร่อยมาก เพื่อนๆถ้าที่บ้านมีขนมจีนเราลองทำกินเนาะ แล้วก็เอารสชาติที่เราชอบอร่อยมาก วันนี้เป็นวันที่แม่ปรุงและแม่ชอบรสชาตินี้ วันนี้ใช้พริกผง อืม มุมมามไอ้หนุนหล่นไอ้นี่หก อร่อยอ่ะ แซ่บ วันนี้ใช้ขนมจีนเซเว่นจ้ะ เส้นยาว เส้นยาวเส้นใหญ่เหนียวนุ่ม แพ็คละสิบห้าบาท ไม่ไปตลาด ถ้าไปตลาดต้องซื้อหลายๆอย่างถ้าซื้อแค่ขนมจีนอย่างเงี้ยเกินค่ารถ ห่อที่สองนู่น ห่อที่หนึ่งหมดไปแล้วนะ เจ้าเนี้ยแม่ไปขอเขาซื้อมาร้านขายส้มตำ ข้าวเหนียวเขานุ่มมาก เขาจะขายประมาณทุ่มหนึ่งยันห้าทุ่ม แถวบ้าน แซ่บ อร่อย วันนี้แม่กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากับข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ สามไม้หมดแล้วหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยที่ซื้อมาเพิ่มกลัวไม่อิ่ม เพราะผักมันแค่แตงกวาอย่างเดียว หมูปิ้งสามไม้ ขนมจีนก็มีข้าวเหนียวก็มีจิ้มกับอะไรดีหมูปิ้งหมดแล้วด้วย หมูปิ้งหมดแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวจุ่มกับน้ำปลาร้าแซ่บๆอร่อย อัดหมูปิ้งมาละเจ็ดบาทไปสามไม้ อืม แซ่บอร่อย อืม อร่อยมาก อืม ซาวน้ำขนมจีนน้ำปลาร้า ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ผักเป็นแตงกวาค่ะ อร่อยมาก อืม แซ่บ ขนมจีนก็จะกินข้าวเหนียวก็ถืออยู่ในมือ อืม อร่อย อร่อยมาก แม่ว่าวันนี้แม่ทำซาวน้ำที่อร่อยมาก วันนี้ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะเพื่อนๆผงชูรสหมด หรือว่าน้ำปลาร้าก็อร่อยเข้มข้น แซ่บ อื้อหือ สุดยอด แซ่บ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆจากขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเพื่อนๆกินกับหมูปิ้งสามไม้โบราณไม้ละเจ็ดบาทข้าวเหนียวสองอ่าข้าวเหนียวห่อครึ่ง เมื่อกี้ยังเหลืออยู่หน่อยนึง แม่แหม่มลาไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่แหม่มด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะคะติดตามช่องแม่แหม่มดูคลิปแม่แหม่มเยอะๆเลยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ